สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาต่อชายระบายนะคะ ชั้นที่สอง ชั้นแรกเราเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือเราเสร็จแล้วหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ โซ่สาม เราจะ ซีลงตรงนี้นะคะ ช้อนเข้าไปใต้ใต้กีบตรงนี้นะคะ เพื่อ เพื่อจะทำให้มันเป็นชั้นนะคะ โซ่สามเสร็จแล้วก็โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ เราจะช้อนด้านล่างนะคะ ช้อนด้านล่างขึ้นมา จะทำเป็นชั้นนะคะ เป็นโซ่ห้านะคะ แล้วก็ช้อนตรงนี้ค่ะ ช้อนเข้ามาแล้วก็เกี่ยว อย่างนี้ แล้วก็โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ จะข้ามตรงนี้นะคะ ข้ามมาช้อนตรงนี้ ตรง หลักตรงนี้ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ช้อน ตรงนี้นะคะ ช้อนข้ามมา ข้ามเป็นคู่เป็นคู่ไปนะคะ เพื่อให้มันได้ ได้ตรงกับหลัก หลักหลักหลักต้นแบบนะคะ เราจะช้อนเป็นคู่เป็นคู่ไปอย่างนี้นะคะ จะไม่ข้ามคู่นะคะ เราจะช้อนเป็นคู่ไปเพื่อให้มันเพื่อให้มันยังอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ โซ่ห้านะคะ ช้อนไปเรื่อยๆ เป็นคู่ไปอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แถวมันอยู่ในแถว ในในในแถวเดียวกัน ก็จะช้อนไปอย่างนี้จนถึงจุดเริ่มต้นจนจบแถวนะคะ เราจะไม่ได้เพิ่มเพิ่มอะไรนะคะ เราจะไม่ได้เพิ่มแถวเพิ่มชั้น แถวเราจะทำเท่ากับแถวแรก คือจะไม่ได้เพิ่มแถว ก็ทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็เชื่อมติดแล้วก็ มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็น เป็นคู่ๆไปแล้วเลื่อนห่วงเข้ามาอยู่ด้านในนะคะ เสร็จแล้ว โซ่สามเราจะทำตรงนี้นะคะ เราจะทำตรงนี้สามแถวเหมือนเหมือนเหมือนชั้นแรก ก็โซ่สองโซ่สามพันหัวเข็มปักลงกั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก เหมือนเหมือนชั้นแรกนะคะ กั้นด้วยโซ่สองแล้วช่องนี้เราจะใส่สองหลักไม่มีโซ่กั้นนะคะ แล้วก็โซ่สองแล้วก็มาช่องนี้ก็ใส่สองหลัก สองหลักกั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ก็จะทำ pattern เดิมนะคะ pattern เดิม จนได้ทั้งหมดสามแถวนะคะ เราก็จะทำไปจนได้สามแถว เสร็จแล้วเราก็จะทำ กีบ ทำชายนะคะ ชายแถวแรกเราจะใส่ห้ากีบใช่ไหมคะ ส่วนแถวที่สองนี้เราจะใส่หกกีบนะคะ อันนี้เราก็ทำไปจนถึงจุดเริ่มต้นทำให้ได้สามแถวนะคะ เราถึงจะขึ้นกลีบ กลีบตรงนี้เราใส่ห้า ห้ากลีบนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราทำกลีบที่สองเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่บอกคือ ตรงนี้สามแถวนะคะ แล้วก็ขึ้นกลีบ กลีบจะใส่ห้ากลีบนะคะ ห้ากลีบแล้วแถวที่สอง ชั้นที่สองเราก็ใส่สาม สามแถว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลีบจะใส่หกกลีบนะคะ หกกลีบ แล้วก็แถวสุดท้ายคือแถวที่สาม แถวที่สามเราจะใส่สี่แถวนะคะ ทำเหมือนกันสี่แถว แล้วก็จะขึ้นกลีบนะคะ เราจะทำกลีบแถวสุดท้ายเราจะทำกลีบใหญ่หน่อย เราก็จะใส่สองชั้น คือชั้นแรกตรงนี้ เราจะใส่หกหลักนะคะ พันหัวเข็มปักลง แล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำทั้งหมดหกหลักแล้วแถวที่สอง เราก็จะใส่ พันหัวเข็มปักลงสองครั้งรวบ กั้นด้วยโซ่สองนะคะ เราจะทำ อย่างนี้นะคะ จะทำตรงนี้ ก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ขึ้น โซ่สามนะคะ โซ่สาม ลงไป กั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ทำหกหลัก โซ่หนึ่ง ชั้นแรก ชั้นแรกตรงนี้ ชั้นแรกของกลีบสุดท้ายนะคะ เราจะใส่หกหลัก พันหัวเข็มปักลงหนึ่งครั้ง แล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ปักลง กั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทั้งหมดหกหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง ทีนี้ก็จะลงตรงนี้สองหลักนะคะ ไม่มีโซ่กั้น ตรงนี้เหมือนเดิม สองหลักไม่มีโซ่กั้น แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งก็มาลงตรงนี้หกหลัก กั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ กั้นด้วยโซ่หนึ่งหกหลัก เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะ กั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้สองหลักไม่มีโซ่กั้น ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ชั้นแรก เรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็จะมาสีลงตรงนี้ ตรงนี้มันเกินมาหนึ่งหลักนะคะ เราจะเลื่อนมา เลื่อนเข้าไปอยู่ด้านใน เพราะว่าเราทำเกินมาหลักหนึ่งแต่เราไม่แก้ <laughs> เราไม่แก้เราก็เลยตัดเลื่อนเข้าไปด้านในให้มันเหลือหกหลักนะคะ ก็ขึ้นโซ่สามพันหัวเข็มปักลงในช่องนี้เป็นสองหลักนะคะ รวบกันด้วยโซ่สองแล้วก็ช่องถัดไปสองหลัก สองหลักรวบกันด้วยโซ่สองนะคะ จะได้หกหลักทั้งหมดหกกีบ สองหลัก กันด้วยโซ่สองนะคะ ก็ทำไปจนได้หกกีบ จะเป็นแถวสุดท้ายของชายนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเสร็จสมบูรณ์นะคะ เสร็จแล้วเสื้อตัวนี้จะเสร็จสมบูรณ์เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆทำลายต่อไปนะคะ เพื่อนๆรอติดตามนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนได้หกหลักนะคะ สองหลักรวบ ตรงนี้ อันนี้หลักกีบสุดท้ายอย่างนี้นะคะ ได้หกแล้ว แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วมาเสก X ลงตรงนี้เลยค่ะ X ลงไปแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้น ขึ้นกีบถัดไปเหมือนเดิมค่ะ สองหลัก กันด้วยโซ่หนึ่ง เอ้ยโซ่สองขออภัย โซ่สองนะคะ แล้วก็ลงไปจน จนได้หกกีบ ทำไปจนได้หกกีบ สองหลักรวบ กันด้วยโซ่สอง ก็จะทำจนจบแถวนะคะ พอจบแถวแล้วก็เป็นอันเสร็จงานโซ่สองนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงตรงนี้ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง จะได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นบานออกมานิดนึง เพราะมันเป็นช่วงปลายแขนกลีบสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นแขนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็ X ติดเรียบร้อยแล้วก็เป็นกลีบออกมาอย่างนี้นะคะ หกกลีบนะคะ แถวสุดท้ายเพื่อจะทำให้ชายมันบานออกมาก นิดนึงเราก็ใส่เพิ่มหลักเข้าไปนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ